บรรยากาศไล่ช้างจนคอแหบ กลับเมือบ้านเจ็บคอเลยบัดนี้
เอาเลย เอาเลย ย่างมาตามทางเลย
ตัวนี้ก็บ่ออกนี่วะ ไปก็บ่ได้มานำนะ น้อย เบิ่ง เบิ่งบอกเลย
ไป ไป ไปเลย ไปเลย ข้ามไปเลย ข้ามไป ข้ามไป ข้ามไป
ตัวน้อย ตัวน้อยเลย ตัวน้อยเลย
ไป ไป
ไปเร็ว
ไปเลย ไปเลย ไป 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 ยากไปยังยิงแม่ ปืนยิงแม่ ไป
ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไป
ไป
ไปแล้ว
เข้าป่า เข้าป่า หนีเข้าป่า
ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว พู้น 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 ไปหารถแล้ว พู้น พู้น โอ้ย เข้าบ้านพ่อใหญ่เผิ่งแท้ๆ ไปนอนบ้านผมก็ได้เด้อมื้อนี้ พักบ้านผมเลย
เบิ่งครับ ช้างมันสิไปไสเนี่ย
โอ้ย น่าสิเข้าป่าอ้อยแล้วมื้อนี้ เบิดแท้ๆ โอ้ ข้ามทางแล้ว ข้ามทางแล้ว ข้ามทางแล้ว
เดี๋ยวครับ ย่างไปที่
ครับ ครับ ผมเบิ่งทางสิ โอ้ย โอ้ย ข้ามทางแล้ว ข้ามแล้ว ข้ามทางแล้ว พู้น เข้าบ้านผาน้ำเที่ยงแท้ๆ ไปแล้ว ไปแล้ว เบิดแท้ อ้อยเบิดแท้ ไปแล้ว ไปแล้ว อ้อยพันอ้อยแสนกูก็กินเนี่ย กูหิว <laughs> สิย่าน นี่ครับบรรยากาศค่ำแล้ว
ไร่ละ 25,000
ไร่ละ 800,000 ก็บ่ย้านกูหิว ค่ำแล้วครับ เสียงสวดๆ อยู่ในพี้ละ
ติ๊กชิดขวา ชิดขวาแล้วจอดแถวนั้น
บรรยากาศสวยงามอันน่ากลัว <laughs> นี่เขาเรียกว่าบรรยากาศที่สวยงามอันน่ากลัว
โอเค โอเค
ค่ำแล้วครับ มันเข้าอยู่ในป่าอ้อยเด้อบัด เขาอยู่ในนี่